สบายดีเนาะมื้อนี้ก็ก๊อปปี้ก็ได้มาหน้าสนีป่าเนาะจะมาค้นเขาสนีสนีเนาะของก๊อปปี้มันค้นบ่ได้เนาะเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ปั่นก็เลยบ่ได้ค้น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นาทีสิมาเลยเช้าเนาะสบายดีป่ะลูก
<laughs>
มาทำแท้
เฮ้ยเอาลงมานี่
ยังบาปบาต้นกล้ายิ่งคือแก่หน่อยเท่านั้นน่ะ <laughs>
เราคือเก่า
จักหน่อยเมียไปทูอีกจักหน่อยฮะ
ไปโสดนะ
พอแล้วพอแล้วต้นพอแล้วเดี๋ยวลงมาวันนั้นจะบกผายางให้พกนั่น
เพราะฉะนั้นเจ้าสิ
สวัสดีพี่น้อง
เจ้าสวดคือเก่าบ่หรือว่าอะไร
โสดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตายเลย
จะเปล่าได้เมียสิให้คอยเว้าอยู่
สิไปบอกกัน
<laughs>
ต้องไอ้คิวอีก
สิบอกน้องไอคิวเขาอ่ะ
เออ ตายเขาได้ยินเลยพี่น้องเอ้ย
ตายแล้วจุมเจ้า
เซ็ตโลดบาน พวกแห้งโลดมือแรงยันแน่นอน
เอาบ่มีเบรกบ่นี่นะ
มือแรงขอสีนอนนอกมุ้ง
บ่แม่นจะนอนน้องมุ้งแต่เก่าบ่ยัก
อืม
บ่แม่นจะนอนตอนน้องมุ้งแต่เก่าบ่ยัก
เออเดี๋ยว
<laughs>
คอยดู
ปุ้ยเนาะรถปั่นในบ้านนี่เขาเจ้าปั่นให้บ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่จักลายว่าคือกันก๊อปปี้
บ่จักลายว่า
ก๊อปปี้คนเมื่อเครื่องรถเนาะ
ตาคุมเนื้อคุมไต
มัน
ว่าคอยสิเข้าบ่ได้
น่าบ่ได้ว่าพี่น้องนักร้องรถแห่นั่นนี่นะ
ที่ไกล เกิน
ลูกเคยพญาจ่อยร้องเสียงดีอะไรใด
เหลือใจเต็มที่ก้มหน้านี้ตั้งแต่ก่อนคืน
สิมาอีกแล้วชะนีเอ้ยพ้นน่ะโอ้ย
โคตรโพยังวะ
เห็นหน้าก็ลำบากเนาะชะนี
ที่นี่เป็นบทเรียนเลย
หยังก็
มือเลยแต่เช้า
โอ้ยตายแล้วเนาะ
คนแต่เช้ามันต้องอยู่เลย
ทั้งคนทั้งหมัดว่าเจ้านะ
แม่สมัดกระมัดทุกคนกับคน
ปลาพี่น้องไผในหมัดเนาะเจ้าก็ปีสิลงไปสัมภาษณ์จุเพิ่น
คนสมัดกระมัด
สามคนหมัดนะเสียงดังเลยไผวะแหลมบ่
เสียงดังก็มีผู้เดียว
ปาโธ
อ้ายใหญ่เฮา
อายใหญ่เนาะ
เพื่อครู
อายใหญ่อายกกของตระกูล
แม่น
รุนชาติของบ่แม่นได้เนาะ
เราต้องมาซอยเขาบอกว่าซอยบ่ได้
โพ อืมเราต้องมาซอยคู่เทื่อเนาะ
แม่นมื้อนี้บ่มาบอกว่าเฮ็ดรถไถอยู่ห้วยคันสิมาละมาได้หมอก็มา
บ่าวต้นกล้าเพิ่นเห็นแต่คิดเลย
นี่ลากแล้วปุ้ยนี่ยำมักซิดาห้องทองไว้
อื
ให้กินข้าวไง
ม
เนาะ
สนี่ให้กินชาขาวสามโมงอีกเลย
แม่
โอ้ยน้องตาล
ตอนนี้บ่ายสองโมงหามันทันตีมาที่ต่างๆ
ปลาสนีก็หิวขาวแห้งเพิ่นก็ยำมักซิดาห้องทองไว้เพิ่นว่า
อืมตั้งมัน
แหมเลยที่จะไว้ให้กินข้าวตามเลย
ปลาสนีของปลาสนี
ปาโทรถปั่นหนีเลยพี่น้องยอมว่าซั่นรถปั่นยอม
ปั่นยอม
สิไปลง
ยอมเข่าเฮา
สิไปค้นเขาใส่เพิ่นเนาะ
ไผมากกัน
จักรถจักใด
ไผมากกันได้หลายแล้วไผมาก
เขานะ หลายบ่ เบิดทุ่ง
แล้วข่าวมันลาย
วันนี้หาเจ้า จักให้เมื่อวัน
ว่านเนี่ยโอ้ยต้องทำไห้
แล้วจักร้อยแล้วจักจักสอบ
มาว่านนี่สิบไห้บ่ได้บ่สิบไห้
บ่
ได้บ่สิบไห้วัน
ได้ได้จักสอบวันนี่นะ
ไปสามสิบสี่สอบ
สามสิบสี่ป้าโทษพี่น้อง
น่าสิเบิดถงนะยังบ่ได้พอเท่าไรเลย
สามสิบสี่จะสี่สิบเจ็ดสิบเลยพี่น้องเอ้ย อาสนี
อะก็เลยเจ็ดสิบ
เฮ้ยสนี
แฮะ
ลูกน้องจะมาแล้ว
ไล่มาเติก ลูกน้องมาเติกนำ
คนดังเลยเขาโหมาเบิ่งคนดัง
อืมคนดัง
เขาเบิ่งคนดัง
น้องต้านกับบุ
เขาบอกว่าแบบเพื่อนเขาใส่เสื้อสีแดง
คู่ใจเนาะเพื่อนคู่ใจเขาเสือสีแดงๆนี่พี่น้องเอ้ย คู่ใจน้องงัว
แฮะ
พอใหญ่จ้อยไปทางไหนแล้วเนาะ ผู้
มัดเขา
มัดเข่า
แฮะตักตักตัก ตำรวจได้มอน
เผาต้นกล้าไปกับบ่าวต้านเพิ่นเป็นมือขับรถไถเนาะ
จับหมออะไร
ปลาสนี่ได้ยังออกมาให้เขาเจ้ากินนี่
มาได้มารอบนี้ก็มาไว้หมู่เก่าอีกเด้อ
บ่ แต่ยังออกมากินตำแตง
กินข้าวกับตำบักหุ่งอย่างเดียว
อาหารดี อาหารหงเฮือง
มื้อนี้กินเจทั้งวันเลย
แม่นบ่
บ่ได้ขาดซัดเลยมื้อนี้
บริขาทัดตัดชีวิต
กินเจ กินแต่ผักเป็นหยัง
ไปเนาะพี่น้องสิไปเบิ่งพวก หมัดเข่าเนาะว่ามีมีไผแหน่ ไปสัมภาษณ์พวกหมัดเข่าหมัดเข่าว่ารถรถเขาเจ้ายอมนี่เขาเจ้าสิยังสิหมัดต่ออยู่บ่เนาะ หรือว่าแนวใด ป้าพี่น้องเพิ่นยังหมัดเชยได้บ่ได้ย้านได้ ป้าพี่น้องสมอขึ้นมาหลายแท้นี่นะ ป้าโธ่ เป็นไดชุเจ้า เขายอมแล้วนะย่าใช่ไหม <laughs> เขาจะยอมแล้วพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าวิชากรว่าสิฝึก ฝึกมวยให้พัด
มวยบ่ถึง
ฮะ
เข้า
เขามวยบ่ถึง
ไผไผก่อนสิฝึกมวยหั่นน่ะ
ไม่เขาเคยผ่านประสบการณ์
สวัสดีพี่น้อง
บ่มาบอกเฮา
มันเข้าพี่น้อง
บ่าวตายไปจากฝึกมวยให้รถปั่นเข่าพี่น้อง
เขาบอกปรับเนาะ
อ๋อ
มันก็ปรับแหละ
พญาจ้อยยังบ่ได้ยอมเลยพี่น้องขนาดพ้นมายังเพิ่นยังสิมัดอยู่ใด
เอาละ
บ่าวตาย บ่าวตายเพิ่นอยากอันน่ะพี่น้องบ่าวตายอยากสอนมวยให้รถปั่นเข่าว่าซั่น
มันบ่ปั๊บมันมันก็บ่อ้าเนาะมันก็แล้วเลย
ยังหายังหกให้
เขาปั่นเขาปั่นได้จักสอบน่ะสองสอบหนึ่งบ่
น้องสอบ
เพราะว่าเขาเคยเห็ดอยู่เขาเห็ดมาก่อนนะเนี่ย
อ๋อ
แบบเรียกว่าพวกผีเข้านี่แหล้วเม็ดน้อยเม็ดใหญ่ก็ที่เอาเดียว
เขาก็จะได้ปีนี้เขาจะได้สำนีแล้ว
อ๋อ
เทวดาครับ หมอผมมาปั่นนี่แหละสิมาเอาเอง
เนาะ
หมอผมปั่นเปียแล้วมันสูงมาดิ
แล้วมันแล้ว
เออเทวดาครับไปปลาเขาก็
เนาะ
เจ้าบ่จัก
เขาก็ให้แล้ว
บ่จักวิธีแก้ไข
น่ะ มาจอยว่าบ้านนี้พวก
ประสบการณ์จะหน่อย
ไผสิมาปั่นให้บัดนี้
เขาผมขอเขา
หมูดอกเขาบ่ย่านดอกบักย่อยซะเขายังบ่ย่าน
ลุงลุงกระจุยลุงกระจุยเขาบ่ย่าน
อืม
เขาย่านแต่มันบ่เปียก
อย่าแต่มันบ่เปียกเนาะ
อ่า ทำนี่นะเว้ยมันของ จุดกล้วยนะว่าเขาเนี่ย
ให้เขาบ่ปั่นให้กับผู้แหล้ว
เขาจะปรับเอา
เอาปั๊มให้มันกินหน่อยบ่
เออเขามาเขามาลูกเดี๋ยวสิบอกให้เขาไปปั่น
เขาก็ปรับแขวมันแล้วอ่ะ
มื้ออื่นบ่
นี่เขาลายน้ำ
แขวมันถี่มันห่างมันปรับได้
เครื่องเขาใหญ่ได้เครื่องเขามันใหญ่เขาเครื่องนี่
อ๋อ
ก็เดี๋ยวมันเป็นช่องว่างอยู่ เวลาเขาอันนั่นเขาก็ปรับเอา
พ่อใหญ่จ่อยเรามาโฮมเขาให้ให้ ลูกเคย
แม่นว่าที่
ซอยลูกเคยซอยซอยกันของกินเป็นผู้คน
เอาจังหวะเดียวเลย
น่ะ
เอาจังหวะเดียวมันก็บ่ได้แหละ
พ่อใหญ่จ่อยว่าเฮ็ดได้ต้องเฮ็ดเพิ่นว่า มีคนมาเม้นในของก๊อปปี้ว่า
อ่า
เอฟ ซี มาเม้นว่าทำไมให้พ่อใหญ่จ่อยทำเขาว่า
อ่า
เพิ่นอยากเฮ็ดเองเนาะบ่แม่นไผอยากให้เฮ็ดดอก
เบิดเดีย
ยังขยันอยู่ต้อง
ยังเฮ็ดได้อยู่เฮ็ดไป
ยังไปเก่า
เพิ่นยังเฮ็ดได้อยู่น้อง
เป็นเด็กเห็ดเด้พี่น้อง
เดี๋ยว
พาลูกหลานเห็ดเพิ่นว่า
พาลูกหลานเฮ็ดบ่ตายว่ะพี่น้อง
สอนลูกหลาน
เจ้าเคยไปบ่บ่ตาย น้ำรถปั่นข้าวน่ะ
โอ้จะชิน้
โอ ย ไม่ยังว้าวบอกกาแฟเลย
สิ้น
สิ้นแหละ
จนสิ้น ย่านแต่มันบอกบอกเฮ็ด
ซ้ำซ้ำนี่ซ้ำนี่
แล้วบ่มีรถปั่น
ซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่ก็ปั่นได้บ่ข้าวซ้ำนี่
ว้ายกว่านี้
เขางมขึ้นมาแต่เซ่ก็ยังปั่นได้
งมขึ้นมาแต่น้ำปั่นเลย
อ่า
เออ
เห็นบอกเขางมเมาเข่าเขาน่ะ
บ้านเบาตายนะงุ่มมาแต่ซี่ก็ยังปั่นนะพี่น้องเอ้ย
เลื่อยไอ้เกี่ยว เรื่องออกมาเป็นก้อนเป็นก้อนจะตบเข่า
อืม
อ้าว อันนี้เขาเจ้าบ่ปั่นอันนี้เขาเจ้า
อันนี้ยังว่าธรรมดาเนี่ย
โอ้ยมันตกที่ส่วนสามสุด
เขาได้จะสามสอบในปีนี้
เขาเขาว่าเมื่อไหร่จ้ะ
เมื่อแล้ว
มาเดี๋ยวเขานับใหม่สี่สอบ
อืม
อืม
เริ่มใหม่
อืม
ของคือก่อนนี่ก็เหลือห้าสิบสองเลย
อืม
หรือว่าโมฆะและกลุ่มนี่
มาเนี่ยก็มาปั่น
เขามาแล้วเขาก็เบิดแล้วเขาก็นำเฮ็ดจนแล้วแล้วพวกเก่าพวกใหม่
แล้ว เขาสมมติว่าเขามาปั่นตัวมันยากเลยมันบอก
ก็เขาถิ่มห่วงมันนะ
งานเขาเก็บไปเบิด
อันเขาเจ้ายอมก็ให้เขาเจ้ายอมเนาะ
เออนั่นแหละแนวมันแล้ว
ยอมบ่ตีไผของไผของมันแหละเขาเจ้ามันบ่คุ้มเลยเนาะ มันอันนั้นเด้มันมันเปียก
ร้อยละหาเรียบร้อยไง
เปะ
เขาจะเอาร้อยละหาแต่ว่าเขาเอาไปได้
อ๋อ ร้อยละห้าบ่พญาจ้อยให้เขาเขาเจ้าเอาบ่ได้ก็ให้เขาเจ้าบ่เอาเอาคนเจ้าใหม่
บ่ตีดอกเรื่องมันนี่
บ่ตีดอกเขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าบอกว่ายอมก็สิฆ่าเขาเจ้าได้บ่เนาะ
คนบ่เห็นเนาะ
<laughs>
โอ้ยบ่ได้มันบ่ได้ก็คือบ่ได้ได้
เออให้มันได้ก็ได้ เขายอมแล้ว
คือ คือว่าแหละเครื่องของเขาเจ้ามันบ่ใหญ่คือของแบบอันนั้นเขาเจ้าก็บ่อยากเฮ็ดหั้นนะ เขาเจ้าแพงรถเขาเจ้ามันแค้นตลอดเขาเจ้าก็เสียเวลาเสียน้ำมัน
แน่แหละ
เสียน้ำมันหลายเขาเจ้าก็บ่เอา
หลายหั่นแหละ มันบ่คุ้ม
มันหมุนสายพานบ่วิ่ง
จอยเลย
มันหมุนไปไม่ได้เนาะ
โอ้ยยังมีแป้งชอยเฉียวอยู่เผิดเฉียวเมื่อก่อนโอ้ย
ไผเสี่ยวเจ้าน่ะ
สิแหละ
อ๋อสิแหล่ ว่าวสิแหล่ เอาแบบตากพ้นไปเลยแบบบ่มีญาตินะบ่ตายบ่ตายเราเคยแบบเกี่ยวขึ้นมาใส่เหือ งุ้มงุ้มเกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย งุ้มเกี่ยวในบ้านเราเราว่ะ
โอ้ยขันปานบ่ทันน้ำท่วมพอดี ติดเบิดเลย บ่บ่ได้ท่วมแต่น้ำมันท่วมมันเฮือนพู
งุ้มเกี่ยวเลย ท่วมฮอดเฮือนเพิ่นว่า
โอ้ย
ไปทันก็ทันไปบ่ทันก็บ่อันนั้นเนาะ
แม่นแหละไม่ต้องของซ่านเฮ้ยเก็บถ้าเก็บบ่ดีเนี่ยไหลไปเบิด จะสิไปเก็บเอาในใช้แล้วบาทนี่ น้ำท่วมฮักพวกเนาะ
<laughs> ผู้
มันไหลไปจักมันไหลไปไสแน่
ผู้ได้ไม้ก็บ่อึดเนาะของผู้เขาอยากได้เนาะ
โอ้ยผู้ได้ก็ได้ผู้ได้ก็บ่อึดผู้เชียร์ก็บ่อึด เอาเชื้อไรให้ผู้เชียร์เลยบ่อึด ผู้ได้
<laughs>
บ่อยากหลายไปให้ดอก
ผู้ได้บ่อยากหลายปานใดเพิ่นว่ะ
แม่นแหละ
กลางสายพ้นเลยนะพี่น้องเอ้ยแบบคักเลยนะ
เสียมันไหลไปเขาก็บ่ฮู้ว่าทางมันไปอีกจักน้ำมันไหลไปทางไหน
มืออื้อ พอยาจ้อยนี่ก็สิอันไหนนี่นะพี่น้องเอ้ย
บางทีมันก็ไหลขึ้นเหนือบางทีมันก็ไหลลงใต้
ปั้นแล้วนี่ก็สิตากบ่แม่นน้อยๆอีกแล้วนี่นะ
โอ้ย บ่ว่ากันหน่อยเลย
บ่ว่าน้อยพูดแล้ว
ต้อง หลายอันนี้แหละ
กระสอบนี่ต้องซื้อมาเป็นร้อยแล้ว
อืม จบง่ายสุด
งานใหญ่เลยเนาะพ่อใหญ่จ้อย
งานใหญ่แล้วนี่
จัดงานปาร์ตี้ด้วยนะ ซื้อหมูมาเลยบอกกาแฟเอ้ย
อ๋อ
ต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียกเนาะ
ข้าวเปียกแล้วเนี่ย
ต้มข้าวเปียกแม่นเลย
ข้าวเปียกนี่ ดีเลยนี่
ข้าวเปียกครับพี่น้องเอ้ยนี่นะ ก๊อปปี้ไปซื้อกระดูกหมูมาใส่อยู่
ว่าสั่ง
คลิปนี้ก็ชมมาพาควรนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องก๊อปปี้หน่อยเด้อพี่น้องผมมีหยังหลายก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี